ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation Yamaha Tree City ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อคุณผู้ชมครับ หากคุณอยากจะชมรายการนี้ซ้ำไปซ้ำมาหรือว่าหากจะดูรายการอื่นๆของผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปที่ YouTube แล้วก็พิมพ์คำว่าชอทเด็ด กีฬาแชมป์พูดคุยกันได้ตลอดเวลาเลยคุณผู้ชมครับ มาถึงเรื่องของ F1 คุณผู้ชมครับจูลส์เบียงคี้นะครับประสบอุบัติเหตุที่ประเทศญี่ปุ่น แล้วก็ล่าสุดเสียชีวิตไปแล้วนะครับแน่นอนฮะหลังจากที่เขาจากไปแต่ละคนก็คงจะต้องแหยงก็ต้องกลัวนะฮะว่า เรื่องแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นอีกหรือไม่ซึ่งในการแข่งขันที่มันชิงความเป็น speed มากที่สุดนั้น อะไรก็เกิดขึ้นได้สนามที่ฮังการีขึ้นชื่อว่าหินที่สุดแล้วก็ สำหรับคนขับนี่มันเสี่ยงตายมากนะครับแล้วก็ล่าสุดครับ ในการซ้อมนะฮะ ขอย้ำว่าซ้อมยังไม่ใช่แข่งจริงนะครับ คว่ำอีกคนหนึ่งแล้วฮะแต่จะอยู่หรือจะไปหรือจะเป็นอย่างไร ลองดูครับ
การแข่งขันรถยนต์ชิงแชมป์โลกหรือ F1 ปีหนึ่งจะแข่งกันทั้งหมด 19 สนาม แต่ล่าสุด วงการแข่งรถก็เพิ่งสูญเสียนักขับอนาคตไกลอย่างจูนส์เบียงคีนักขับจากฝรั่งเศสที่จากโลกนี้ไปในวัยเพียง 25 ปีเท่านั้น หลังจากที่ประสบอุบัติเหตุที่สนามแข่งที่ญี่ปุ่นเมื่อ 9 เดือนก่อน จนอาการโคม่าจากนี้ตัวพ่อคนนี้ก็ไม่ต้องมาทรมานอีกต่อไปแล้วนะฮะแม้จะเศร้าเสียใจกับการจากไปครั้งนี้แต่การแข่งขันก็คงยังต้องดำเนินต่อไปซึ่งสนามแรกที่ลงแข่งหลังจากการสูญเสียครั้งนี้ก็คือสนามที่ประเทศฮังการี นี่คือสนามที่เรียกได้ว่ายากที่สุดสำหรับตัวพ่อสนามหนึ่งเลยและในวันซ้อมก็ได้เกิดเหตุการณ์สุดช็อกเมื่อเซอร์จิโอ เปเรสนักขับวัย 25 จากเม็กซิโกรถเสียหลักพลิกคว่ำทำเอาตกใจกันไปทั้งสนามเพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมแต่โชคดีครับที่เปเรสไม่ได้เป็นอะไรมาก ในวันแข่งจริงก็ขับเคี่ยวกันสุดสูสีก่อนจะเป็นเซบาสเตียนเวทเทลแชมป์โลก 4 สมัยคว้าชัยสนามนี้ไปครองได้สำเร็จในขณะที่ลูอิส แฮมิลตันโชคร้ายล้อล็อกตอนเข้าโค้งทำให้เสียจังหวะจบอันดับ 6 แต่อย่างไรก็ตามครับอันดับผู้นำ 3 อันดับแรกยังคงเหมือนเดิมที่ 1 คือลูอิส แฮมิลตันมี 202 คะแนนอันดับ 2 นิโก้ รอสเบิร์กมี 181 คะแนนและอันดับ 3 เซบาสเตียน เวทเทลมี 160 คะแนนสนามต่อไปจะไปแข่งกันที่เบลเยียมในวันที่ 23 สิงหาคมนะครับ Sport Mafia จะนำภาพเด็ดๆโดนๆจากการแข่งขันมาฝากกันแน่นอน
มาคุยกันในเรื่องเทนนิสบ้างครับประเทศไทยแน่นอนมีภราดรศรีชาพันธ์มีดนัยอุดมโชคมีแทมารีนธนสุการ ที่อินเดียนะครับนักเทนนิสที่ดังที่สุดคนหนึ่งก็คือซาเนียเมียซาเธอเป็นนักเทนนิสหญิงคนแรกนะครับที่สามารถคว้าแชมป์รายการใหญ่ๆได้และครั้งหนึ่งเคยขึ้นไปถึงอันดับที่ 27 ของโลกนะครับมาตอนนี้ตัวแม่วงการเทนนิสอินเดียได้ทำอะไร เปิดคลินิกแล้ว
หากพูดถึงนักเทนนิสหญิงเอเชียที่ดังที่สุดคนหนึ่งก็คือลีนา อดีตนักเทนนิสชาวจีนที่เคยคว้าแชมป์ French Open เมื่อปี 2011 และ Australian Open ปี 2014 ก่อนจะประกาศเลิกเล่น เพราะมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวน แต่ตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งความภูมิใจของเอเชียที่ยังโลดแล่นอยู่ในวงการเทนนิส เธอคือซาเนียเมียซา นักเทนนิสสาววัย 28 ปีจากอินเดีย ที่เพิ่งคว้าแชมป์เทนนิสหญิงคู่ในการแข่งขันวิมเบิลดันปีนี้มาครอง ล่าสุดครับ เธอเปิดโรงเรียนสอนเทนนิสในเมืองไฮเดราบาดในอินเดีย และได้เชิญมาติน่า นาฟราทิโลวาอดีตนักเทนนิสลูกครึ่งเช็กอเมริกัน เจ้าของแชมป์แกรนด์สแลมรายการใหญ่ 18 สมัย มาร่วมงานด้วย โดยมาติน่าได้พูดถึงซาเนียว่า
Well, I had no idea that Sania had.
ความจริงแล้วถ้าซาเนียจะสร้างโรงเรียนขึ้นมาตั้งแต่เมื่อ 2-3 ปีที่แล้วก็ยังได้ แถมไม่ต้องลงทุนเยอะมากเท่านี้ด้วย แต่เป็นเพราะว่าเธออยากให้คนได้รู้จักกับเทนนิสมากกว่านี้ก่อน การทำโรงเรียนจึงไม่ได้ยึดเอาเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่ แต่เป็นการให้โอกาสเด็กๆในอินเดียได้เล่นเทนนิสมากกว่า เผื่อว่าวันหนึ่งข้างหน้า เด็กเหล่านี้อาจจะได้ก้าวไปคว้าแชมป์วิมเบิลดันเหมือนฉันกับซาเนียก็ได้
We might see one of them on center court at Wimbledon.
แม้ว่าก่อนหน้านี้ซาเนียจะมีปัญหาบาดเจ็บข้อมือ แต่เธอก็กลับมาได้ และเธอก็กลายเป็นนักเทนนิสหญิงจากอินเดียคนแรกที่ได้แชมป์รายการใหญ่ และที่สำคัญตอนนี้เธอคือนักเทนนิสหญิงคู่เบอร์หนึ่งของโลก ซาเนียพูดถึงการเปิดโรงเรียนครั้งนี้ว่า
Dream for our family to have this.
การเปิดโรงเรียนคือความฝันของครอบครัวเราค่ะ เทนนิสให้อะไรกับชีวิตฉันมากมายเหลือเกิน และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ฉันอยากจะแบ่งปันแล้วก็ตอบแทนประเทศบ้าง ฉันแค่หวังว่าอินเดียจะยังมีนักเทนนิสเก่งๆเกิดขึ้นมาใหม่ และก็ได้ก้าวขึ้นไปแข่งขันในระดับโลกค่ะ
Of the world.
จากนักเทนนิสของอินเดียช่วงหน้าคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดครับหลังจากที่เป็นนักเทนนิสที่ตัวเล็กที่สุดอาจจะบอกได้ว่าเล็กที่สุดและเก่งที่สุดก็ได้ดนัยอุดมโชคครับประกาศเลิกเล่นเทนนิสเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้า Exclusive Interview กับตัวพ่อวงการเทนนิสไทยดนัยอุดมโชคช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ